อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร บินตรวจสถานการณ์เหนือเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก พร้อมติดตามปฏิบัติการฝนหลวงโค้งสุดท้าย ตั้งเป้าเติมน้ำต้นทุนเขื่อนภูมิพลสำหรับรองรับพื้นที่เกษตรในช่วงฤดูแล้งที่จะถึงนี้ค่ะ
นายสำเริงแสงผู้วงอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรพร้อมคณะได้ขึ้นบินตรวจสถานการณ์น้ำเหนือเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากพร้อมประชุมติดตามการปฏิบัติการฝนหลวงเติมน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนและอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ภาคเหนือโดยมีนายรังสรรค์บุตรเมืองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่พร้อมผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพลเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตากผู้บริหารสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมสายชนเขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากโดยนายสำเริงแสงผู้วงอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเปิดเผยว่าปัจจุบันเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเป็นเขื่อนคอนกรีตโค้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแต่จากข้อมูลพบว่าแม้ที่ผ่านมาจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องแต่ปริมาณน้ำต้นทุนยังต่ำกว่าเกณฑ์จำเป็นที่กรมฝนหลวงจะต้องเร่งปฏิบัติการฝนหลวงในโค้งสุดท้ายของปีนี้เพื่อเพิ่มเติมปริมาณน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนภูมิพลให้ได้ตามเป้าหมายเพียงพอกับการรองรับการใช้น้ำในพื้นที่ภาคเกษตรอุปโภคบริโภคในพื้นที่ภาคเหนือสำหรับสถานการณ์น้ำในเขื่อนภูมิพลปัจจุบันมีความจุน้ำที่ระดับกักเก็บ 13,462 ล้านลูกบาศก์เมตรมีปริมาณน้ำกักเก็บเฉลี่ย 4,000 ถึง 5,000 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งปีนี้มีปริมาณน้ำมากกว่าช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่ผ่านมา 2,415.82 ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับผลดำเนินการปฏิบัติการทำฝนหลวงของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือกรมฝนหลวงได้ตั้งหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือพร้อมติดตามสภาพอากาศและวางแผนปฏิบัติการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ก่อนสิ้นสุดฤดูฝนนี้เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนให้กับเขื่อนภูมิพลและเขื่อนอื่นๆที่ยังมีปริมาณต้นทุนยังไม่ถึงเป้าให้มากที่สุด